สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะน้ำก็อยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แล้วก็วันนี้ก็น้ำจะมาทำกาแฟนะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ ด้วย moka pot ค่ะ อันนี้ก็เป็นเมล็ดกาแฟค่ะ ซื้อมาจากแมคโครค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราก็จะมาตักเมล็ดกาแฟนะคะใส่ลงไปในกรวยนี้นะคะ เราก็จะเอาไปใส่ในเครื่องบดเมล็ดกาแฟค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาทำการบดกันค่ะ ก็หมุนไปเลยค่ะ แล้วก็เทใส่ถ้วยตวงของเราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาน้ำเปล่านะคะ เติมไปในถ้วย moka pot ค่ะ แล้วก็เอากาแฟที่บดแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราก็เอากระดาษกรองนะคะ ชุบน้ำค่ะ เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะไปต้มกันนะคะ เราก็ได้น้ำกาแฟแล้วนะคะ อืม หอมเข้มมาก มาลองชิมนะคะ เข้มข้นจริงๆ สุดยอดไปเลย